สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Last Shot ครับ วันนี้เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 64 นะครับ ROV ได้ปรับ patch ใหม่ แบบสายฟ้าแลบซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันครับ หลังจากที่อ่าน patch note แล้ว ผมเห็นฮีโร่ที่น่าสนใจทั้ง 7 ตัว จึงได้นำเอามาทำคลิปครับ มาเริ่มกันที่ฮีโร่ตัวแรกนะครับอิลูเมียอิลูเมียจะถูก buff skill 1 ให้ความเร็วเร็วขึ้น ไกลขึ้นครับ และ skill 1 รูปแบบพิเศษยังถูกปรับให้แรงขึ้นด้วยครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ skill 2 ครับ หลังจากปรับมาใหม่ skill 2 เมื่อใช้โดนฮีโร่จะสามารถใช้ skill 1 แบบพิเศษได้ทันทีครับ ทำให้ตัวอิลูเมียมี CC ที่หนาขึ้นครับ แต่ skill ulti จะถูกปรับ nerf ลง skill ulti หลังจากกดใช้แล้ว จะไม่เก็บ passive แล้วครับ ตัวต่อไปเป็นคลิกซี่ครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ skill 1 และ ulti ถูกปรับให้แรงขึ้น ต่อไปเป็นกาลีโฉมใหม่ถูกปรับ skill 1 ขณะใช้ไม่ต้องหยุดร่ายแล้วครับ passive ให้ตีป้อมเบาลง skill 2 ก็ถูก buff ขึ้น ulti เพิ่มจำนวนครั้งขึ้น แต่ damage เบาลง damage จะถูกปรับลดลง แต่ด้วยจำนวนครั้งที่มากขึ้น ผมว่าก็ยังแรงอยู่ดีครับ มาดู ตัวต่อไปอย่างลิกเตอร์ครับ
Are only bad soldiers.
ที่หลังจากถูกปรับ patch ไปคราวก่อน ก็แทบไม่มีคนหยิบมาเล่นอีกเลย damage การโจมตีพิเศษเพิ่มขึ้น เอฟเฟกต์สถานะแม่น้ำ สร้างความเสียหายกายภาพ 3-8% ของ HP ที่เสียไป skill 2 ถ้าอยู่สถานะพุ่มไม้ จะไม่ถูกลดความเร็วเคลื่อนที่แล้ว
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
คีล่าหลังจากถูกปรับมาใหม่ ulti แล้วเดินเร็วขึ้น แต่เอาสถานะการป้องกันการโจมตีปกติออก นี่เป็นคลิปเปรียบเทียบก่อนปรับและหลังปรับครับ ซาต้าถูกปรับ skill ulti ลดความเร็วในช่วงออกตัวลง 30% ในช่วงต้นเกม ในช่วง late game ก็ยังแรงเหมือนเดิมดูจากคลิปเปรียบเทียบได้เลยครับ นาตาย่าหรือนาตาเลีย คนไทยส่วนใหญ่คงเรียกนาตาย่า ถูกปรับ skill ulti ใหม่ ยกเลิกเอฟเฟกต์ล้างสถานะ และได้รับโล่มากขึ้น ตอนทำคลิปผมก็แอบยังงงๆอยู่ว่าตกลงยกเลิกจริงหรือเปล่า ดูจากคลิปได้เลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวฮีโร่ปรับสมดุลวันที่ 22 เดือน 7 เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 7 ฮีโร่ที่น่าสนใจตัวนี้ และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลการปรับสมดุลฮีโร่ทั้งหมด ผมแนบลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วครับสำหรับ patch นี้ผมว่า mage มาแน่นอนครับ เพราะไอเทมที่ถูกปรับลดเกราะเวทลงทั้งหมดเลยครับ เพื่อนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปให้ผมดูหน่อยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ